คู่ระหว่างธรรมศาสตร์สแตลเลี่ยนเปิดบ้านพบแบงค็อก BTS ครับ เป็นเกมนัดสุดท้ายของเลกแรกนะครับ แบงค็อก BTS ทีมเยือนในชุดสีดำเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนในครึ่งแรกครับ ครับจังหวะนี้พีรพลไหลมาแล้วมาถึงพีรพลสัตย์ซื่อครับโอ้โหจิ้มด้วยหัวเกือกเข้าไปครับ 1-0 ของแบงค็อก BTS ครับตั้งแต่นาทีที่ 5 ธนาโชตินะครับจะลุยเข้าไปบอลทะลักมาเข้าทางพีรพล แล้วจากนั้นไปเสียบอลแล้วเป็นธรรมศาสตร์ยิงติดแล้วจิรวัตรสอนวิเชียรครับโอ้ซ้ำจ่อๆเข้าไปครับ แม่ชลวินพึ่งใหญ่ไปพลาดครับโดนตีเสมอเลยครับ นี่ครับชลวินไปเหยียบบอลนะครับ สุดท้ายมาถึงจิรวัตรตีเสมอนาทีที่ 9แต่ว่าชาวลาศรีอาวุธครับโอ้โหมายิงลูกนี้นาที 14เป็นประตูขึ้นนำให้แบงค็อก BTS ครับ 2-1 ทำชิ่งกันสวยกับธนาโชตินะครับแล้วชวลาครับเข้าซ้ายพอดีครับ กองเชียร์มากันเยอะด้วยครับอัศวินเมืองหลวงวันนี้ บอลยาวของแบงค็อก BTS เฟรดิกอยแข็งกว่าหมุนเอาชนะมาได้เฟรดิกอยกดเลยครับโอ้โห3-1ครับนาที 17แม่แกแข็งจริงๆครับเฟรดิกอย ดูครับดิมาเรียเข้าไม่ติดเลยครับแล้วจิ้มลูกนี้เข้าไป แบงค็อก BTS ลุยต่อชวลาจ่ายมาแล้วทีเดียวนายยาเขียวโอ้โหไปแอบอยู่ตรงนั้นครับ ยิงมุมแคบเข้าไปครับ 4-1 นาที 19 ก่อนจบครึ่งแรก ครับนี่เป็นเกมใน ครึ่งเวลาหลังแล้วครับ เป็นชวลามาพีรพลครับโอ้โห จังหวะโต้ครับเพราะว่าธรรมศาสตร์ได้เล่น power play แล้วโดนสวนกลับขึ้นมาครับเสร็จเลยครับพีรพลกดเข้าไปครับ 5-1 ครับ นาที 23 แต่ว่าธรรมศาสตร์ไล่เข้ามาครับ2-5 จากพรเทพโสนมิตรครับ ลูกนี้ครับ ยิงจังหวะเดียวเข้ามาจากลูกเตะมุม หมายเลข 88 ครับพรเทพโสนมิตร แต่ว่าแบงค็อก BTS ก็มาลูกนี้โอ้โหยิงเข้าไปครับยิงบนเส้นเลยครับ โอ้ธวัชชัยไล่รัด ทางฝั่งธรรมศาสตร์มาขอ VS จังหวะนี้ด้วยนะครับมองว่าเฟรดิกอยทำฟาวก่อนหรือเปล่าลูกนี้เนี่ย นี่ครับเครดิตให้มาเป็นของธวัชชัยเลยครับบอลมันกำลังจะข้ามเส้นอยู่แล้วธวัชชัยไม่ยอมครับขอมีชื่อทำประตูครับนี่ครับ ให้เครดิตเป็นของธวัชชัยไล่รัดไปครับ จังหวะนี้ธรรมศาสตร์ขอดู VS ผู้ตัดสินดูแล้วก็บอกว่าไม่ฟาวล์ครับให้เป็นประตู 6-2 ครับ แล้วจากนั้นตัดบอลได้ของธรรมศาสตร์ไหลมาจิรวัตรยิงโล่งๆเลยครับ 3-6 นาที 31 ครับ ธรรมศาสตร์ก็ตีตื้นขึ้นมา ดูครับ พีรพลไหลมาให้จิรวัตรยิงง่ายๆเข้าไปครับ ทางฝั่งแบงคอกก็ไม่ยอมนะครับขอดู VS บ้าง จังหวะนี้ครับ ยกเท้าสูงเข้ามาด้วยกันทั้งคู่ครับธนโชติ กับสุพนัท ผู้ตัดสินดู VS แล้วว่ายังไงครับดูแล้ว บอกไม่ฟาวล์ครับชี้ให้เป็นประตูก็เป็นลูกที่3ของธรรมศาสตร์ที่ได้ครับ แล้วจากนั้นนี่มัวจะไปเปลี่ยนตัวกันเปลี่ยนตัวแล้วแม่แบงคอกไม่รอให้เปลี่ยนด้วยครับโอ้โหแกเล่นเร็วแล้วยิงเข้าไปเลยครับ เป็น 7-3 เจริญแซ่นาครับ นี่ครับธรรมศาสตร์มัวแต่ขอเปลี่ยนตัว kick in เข้ามาแล้วครับแล้วเจริญยิงเข้าไปครับโอ้โห ไปเปลี่ยนตัวตอนเล่นเกมรับนี่แม่เสียจังหวะเสียโอกาสและเสียประตูเลยครับ สกอร์ตามหลัง 3-7 โดนตัดได้ครับลูกนี้ เรวัตขำกำยิงสวนเข้าไปลูกนี้แล้วเข้าประตูไปครับ 8-3 โอ้โห power play ได้พาโดนไป 2-3 ลูกแล้วครับ แม่ธรรมศาสตร์ เล่น power play แล้วจบไม่ได้สุดท้ายโดนสวน 8-3 ไปเลยครับเกมนี้ จบเกมครับเป็น3คะแนนของ Bangkok BTS ครับ